สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 7 มีนาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนในลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก สปาร์ตาปรากพ่ายลิเวอร์พูลไป 1-5 คาราบักเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-2 โรม่าเอาชนะไบรตัน 4-0 โอลิมปิกมาร์เซย์ชนะบียาร์เรอัล 4-0 เบนฟิก้าเสมอกลาสโกเรนเจอร์ 2-2 ไฟบวกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 และเอซีมิลานเอาชนะสลาเวียปรากไป 4-2 ผลฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก อาแจกอัมสเตอร์ดัมเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 โมนเอาชนะคลับบรูซไป 2-1 สตอมการ์ดพ่ายลิวไป 0-3 โอลิมเปียกอสพ่ายมัคคาบี้เทอาวี 1-4 เดนาโมซาเกร็บเอาชนะ PAOK นะครับ 2-0 มัคคาบี้ไฮฟาพ่ายฟิออเรนติน่า 3-4 เซอร์เวตเสมอวิตอเรียพันเซ่น 0-0 และยูนิโอนเซนต์กุลุสนะครับพ่ายกับน่านเฟเนบาเช่ 0-3 ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันซาบาพ่ายอันไฟฮา 2-3 ดามักเอาชนะอันเวด้า 1-0 และอันนาเซอร์พ่ายอันลาเฮดไป 1-3 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ